สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ วันนี้กู๊ดพามาเที่ยวเขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะ ที่จังหวัดนครนายกค่ะ แล้วก็รับฟังเสียงบรรยายจากวิทยากร ซึ่งเป็นวิศวกรประจำเขื่อนด้วยนะคะ ชื่อคุณหนุ่ยนครนายกค่ะสำหรับบัตรขึ้นรถโมโนเรลนะคะ ราคา สามสิบ บาทต่อคนค่ะ เราจะรับชมได้ประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะ ส่วนคลิปนี้พี่กู๊ดตัดมาให้ชมเพียง แปด นาทีค่ะ ได้ความรู้มากๆเลยนะคะ เชิญเพื่อนๆรับฟังและรับชมตามคลิปได้เลยค่ะ
เราก็มีห้องน้ำให้บริการ
อ่ะ ก่อนอื่นนะครับ ขอสวัสดีนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ ผมเป็นหัวหน้าฝ่ายก่อสร้างนะครับกรมชลประทาน มีชื่อเล่นนะครับหนุ่ยนครนายก วันนี้ถือว่าเราทุกคนมีโอกาสมาเที่ยวนะครับ เขื่อนของในหลวงรัชกาลที่เก้า ที่นี่ก็คือเขื่อนขุนด่านปราการชล เป็นเขื่อนโครงการนั้นเนื่องมาจากพระราชดำริตั้งแต่สมัยก่อนครับ ปีที่ในหลวงท่านดำริให้ทำเนี่ย ก็คือปีสองห้าสามหก แต่ก็คือติดเรื่องการเวนคืน ตรงนี้เมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นหมู่บ้านท่าด่าน สองร้อยห้าสิบเจ็ดครอบครัว กรมชลประทานเนี่ยใช้เวลาเวนคืนไม่นานครับ ทั้งหมดหกปีครับ กว่าเขื่อนจะเริ่มทำเนี่ยปีอะไรครับ ปีสี่สองเสร็จปีสี่เจ็ด เขื่อนที่นี่สร้างไวครับสร้างห้าปี ตอนนี้ทำให้ปัจจุบันเนี่ยเขื่อนใช้งานมากี่ปีครับสิบเก้าปี ตั้งแต่มีเขื่อนเห็นไหมครับ ช่วยบรรเทาน้ำท่วมจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรีฉะเชิงเทรา ทุกคนรู้ไหมว่าปลายน้ำเนี่ยอยู่ที่ไหนครับ ปลายน้ำอยู่ที่เขื่อนบางปะกงข้างๆวัดสมาน ความยาวแม่น้ำกี่กิโลครับถึงเขื่อนบางปะกงเจ้าหน้าที่ดูจากดาวเทียมแล้วนะครับแม่น้ำยาวเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบสามโล ถ้าเป็นหน้าแล้งเนี่ยเราต้องเอาน้ำในเขื่อนทั้งหมดไปทำอะไรรู้ไหมครับ ผลักดันน้ำเค็มทุกวันเพื่อแก้ดินเปรี้ยวครับ นี่ก็คือเขื่อนพระราชดำริครับ เรามาดูเขื่อนเนี่ยเราดูเป็นไหมครับ ด้านไหนหน้าเขื่อนด้านไหนหลังเขื่อน ฝั่งไหนหน้าเขื่อน ทำไมชี้คนละฝั่ง ตามทฤษฎีกรมชลเลยนะครับหน้าเขื่อนต้องเก็บน้ำ ฝั่งเนี้ยหน้าเขื่อน หลังเขื่อนระบายน้ำต้นน้ำอยู่หน้าเขื่อนเคยเข้าไปเที่ยวไหมครับ ต้นน้ำมาจากเขาใหญ่ น้ำตกเหวนรกที่ช้างตกตาย บอกเลยว่าสวยมากครับถ้าจะไปเที่ยวน้ำตกเหวนรกไปกลับสองชั่วโมง ค่าเรือเนี่ยเขาเก็บคนละสองร้อย ตอนนี้ด้านในอ่ะสวยมากเลยครับคล้ายเขื่อนเชี่ยวหลานครับจังหวัดสุราษฎร์ มีบริการทุกวันครับ หกโมงเช้าเลิกสี่โมงเย็นครับ ทำไมเขื่อนไม่เปิดน้ำ ที่เราไม่เปิดน้ำเนี่ยเป็นเพราะว่าเราต้องการช่วยที่ไหนรู้ไหมครับ เขื่อนเจ้าพระยากับเขื่อนป่าสัก เพราะว่าตอนนี้เขาเอาน้ำเข้าเขตนครนายกออกบางปะกงเราก็เลยไม่ระบาย เราสามารถช่วยตรงไหนได้รู้ไหมครับสระบุรีหนองแคคลองระพีพัฒน์ ทะลุหนองเสือ แล้วก็เข้าคลองอะไรรู้ไหมครับสิบสาม สิบสี่ สิบห้าเข้าองครักษ์วิ่งออกบางปะกงครับ เราก็เลยไม่ไม่ระบายน้ำ เพราะว่าเราต้องการให้น้ำทางนู้นน่ะเขาไหลคล่องๆจะได้ไปไวครับ เขื่อนขุนด่านเนี่ยเป็นเขื่อนแรกของกรมชลที่ไม่เคยทำ โครงการนี้พ่อรัชกาลที่เก้าสอนให้ทำทั้งหมดครับ ที่นี่เป็นเขื่อนไม่เหมือนใครนะครับ รู้ไหมว่าเป็นเขื่อนอะไรไม่เหมือนใคร คอนกรีตบดอัดยาวที่สุดในโลก ความยาวเท่าไหร่สันเขื่อน สองพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ เมตร ความยาวเขื่อนทั้งหมดเนี่ยเกือบสามกิโล ทุกคนดูความสูงครับน่ากลัวไหมครับ สูงนะครับเก้าสิบสามเมตร ถ้าเป็นตึกเนี่ยประมาณกี่ชั้นครับสี่สิบสองชั้น ฐานมีความกว้างเท่าไหร่ครับ แปดสิบเก้าเมตร แต่ด้านบนเนี่ยมาตรฐานทุกเขื่อนเลยไปดูได้เลยครับสามารถเอาตลับเมตรไปวัดได้เลยด้านบนเท่ากันทุกเขื่อนกว้างแค่แปดเมตร ลักษณะเขื่อนเป็นลักษณะอย่างเงี้ยครับ ด้านหน้าเป็นแนวตั้ง หลังเขื่อนยื่นออกเป็นค้ำยัน คล้ายขนมปังสามเหลี่ยมเห็นไหมครับ รองรับแผ่นดินไหวได้ไม่เกิน เจ็ดจุดสอง ริกเตอร์ เดี๋ยวให้ทุกคนนะครับ มองตรงไปด้านหน้านิดนึงครับ เห็นภาพพระฉายลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้าไหมครับตรงนี้คือที่เสด็จจริงครับ ที่ท่านประทับทรงงาน หาดูยากเลยนะครับ เสด็จเมื่อปีนะครับสองห้าสี่สี่ ภาพนี้ตกประมาณยี่สิบเอ็ดปีครับ ท่านเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้าองค์เดียวในโลกครับ ที่ทรงงานหนัก จนหาที่สุดไม่ได้ครับ วันที่ทรงงานเนี่ยในหลวงให้พระราชดำริด้วยนะครับ นี่คือคำพูดของในหลวงครับ ลดน้ำยามท่วม เติมน้ำยามแล้ง แปลงดินยามเปรี้ยว จำได้ไหมครับ ลดน้ำยามท่วม เติมน้ำยามแล้ง แปลงดินยามเปรี้ยว มีความหมายตรงตัวหมดเลยนะครับ หน้าฝนเนี่ยพ่อบอกให้เก็บน้ำ พอเข้าหน้าแล้งระบายน้ำแก้ดินเปรี้ยว นี่ก็คือเขื่อนพระราชดำริที่ได้ทำ ตอนนี้ทุกคนถามว่าเขื่อนคอนกรีตบดอัดเนี่ยทำยังไง ในหลวงท่านเนี่ยเป็นคนบอกเลยนะครับให้เอาขยะเหลือใช้มาทำทั้งหมดครับ ท่านก็เลยต้องมาสอนกรมชล ทุกคนรู้ไหมว่าขยะของพระราชาอยู่ที่ไหนครับที่ในหลวงให้ไปขอครับ มาจากการไฟฟ้าที่ลำปาง ขอมาจากไฟฟ้าแม่เมาะ ที่แม่เมาะเนี่ยเขาใช้อะไรผลิตกระแสไฟครับรู้ไหมครับถ่านหิน แต่ในหลวงให้ไปขออะไรครับสิ่งที่เขาทิ้งครับ อ่าขอขี้เถ้ากากขี้เถ้าถ่านหินมาทำ บางคนเรียกว่าไฟแอดครับ โดนน้ำแล้วมันแข็งครับ ท่านก็เลยให้กรมชลเนี่ยมาผสมอะไรครับคอนกรีตบดอัด ทำให้ใส่คอนกรีตน้อยงบก่อสร้างก็เลยไม่แพง วิธีผสมเนี่ยผสมยังไงรู้ไหมครับใส่คอนกรีตมากกว่าขยะนิดนึงครับ คอนกรีตหกสิบขยะสี่สิบ ใช้ค่าความแข็งคอนกรีตเท่าไหร่ครับค่า strength นะครับสองห้าศูนย์ แล้วก็ บดอัดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง สร้างกลางวันกลางคืนเขื่อนก็เลยเสร็จภายในห้าปี สร้างทุกวันครับ สร้างไม่มีเวลาหยุด ทำไมโครงการนี้กรมชลประทานเนี่ยไม่ก่อสร้างเป็นโครงการเขื่อนดินเหมือนเขื่อนป่าสักแก่งกระจาน ที่ไม่ทำเขื่อนดินเพราะว่าในพื้นที่ดินมันไม่พอทำ ที่นี่ดินน้อย เพราะว่าเขามีการสำรวจเขามีการ survey แล้ว เวลาเราไปเที่ยวเขื่อนเนี่ยเราเคยสังเกตไหมครับ ชลประทานเนี่ยเขาจะภูเขาที่อยู่กลางเขื่อนมาทำเพื่อประหยัดงบ ดีกว่าปล่อยให้มันจมน้ำ เพราะว่าเขามีการเจาะดูภูเขาเป็นหินมากกว่าดินหิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ชลประทานก็เลยต้องเอาหินทั้งหมดเนี่ยมาทำเขื่อนสามกิโลโดยไม่ต้องซื้อ งบประมาณก็เลยถูก งบก่อสร้างครับ หกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้าน งบเวนคืนต่างหาก บ้านท่าด่านเนี่ยที่ดินเป็นนสสาม ประชาคมปีสามหก ชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่ายอมหาที่ทำกินเองเพราะว่ารัก
เสียงที่ขาดหายไปคือคำว่าเรารักในหลวงค่ะ ก็จะต่อด้วย อี พี สอง นะคะ ในวันพรุ่งนี้ค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปต่างๆในแบบกู๊ดๆนะคะ และพบกันใหม่ อี พี สอง พรุ่งนี้ค่ะ ขอบคุณ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย